สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Thamonwan Chaleepa อีกครั้งนะคะ วันนี้มีแนวทางหวยบนล่างรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหกทับสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ช่อง Thamonwan Chaleepa เป็นแนวเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขบนสองตัวนะคะมีหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าค่ะ แล้วก็มีเลขบนสองตัวอีกใบนะคะ มีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งค่ะ แล้วก็มีเลขบนสามตัวอีกใบนะคะ มีสี่เก้าหกสี่เก้าเจ็ดสี่เก้าแปดค่ะ แล้วก็มีเลขบนสามตัวอีกใบนะคะ มีเจ็ดเก้าหก เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแปดค่ะ แล้วก็มีเลขบนสามตัวอีกใบนะคะ มี สี่เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งสี่แปดศูนย์ สี่แปดหนึ่งค่ะ แล้วก็มีเลขบนสามตัวอีกใบนะคะ มีหกเก้าหก หกเก้าเจ็ดหกเก้าแปดค่ะ แล้วก็มีเลขบนสามตัวอีกใบนะคะ มีหกเจ็ดศูนย์หกเจ็ดหนึ่งหกแปดศูนย์หกแปดหนึ่งค่ะ แล้วก็มีเลขบนสามตัวอีกใบนะคะ มีเจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งค่ะ แล้วก็มีเลขล่างสองตัวอีกใบนะคะ มีหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ค่ะ แล้วก็มีเลขล่างสองตัวอีกใบนะคะ มีเก้าห้าเก้าแปด เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าสี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Thamonwan Chaleepa ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ